สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาอัปเดตหน้างานครับโคกหนองนาพื้นที่ 6 ไร่ครับที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ มาดูกันว่า วันที่ 7 วันที่ 8 วันนี้ครับวันที่ 8 วันนี้ เรา เก็บงานแล้ว ลูกค้าได้อะไรไปบ้างครับ เดี๋ยวนี้ช่างมิตรกำลังเก็บงานครับวันนี้ เวลา 5 โมงกว่าๆของวัน เสาร์ นะครับที่ 23 มีนาครับ 2567 อันนี้ก็เหลือเก็บโคกครับ พื้นที่ 1 ไร่ 2 งานครับสูงเฉลี่ยประมาณ 1 เมตรฮะ ก็เหลือแต่เกลี่ยฮะเกลี่ยปรับพื้นที่ ทำคันล้อม รอบที่ครับผมในบริเวณพื้นที่ 6 ไร่ นี่ช่างมิตรกำลังเก็บคันล้อมฮะ พรุ่งนี้น่าจะย้ายหน้างานกันต่อ เดี๋ยวไปลุยกันต่อที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมครับจังหวัดอุดรธานี บนพื้นที่ 6 ไร่ก็จะมีบ่อฟรีฟอร์มครับ บ่อนี้จะเป็น บ่อรูปแอปเปิลครับ แอปเปิล iPhone นี่แหละ ความลึกประมาณ 5 เมตรครับพื้นที่ประมาณ 2 งาน สวยงามครับเรียบร้อยก็เหลือเก็บ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับวันนี้ น่าจะเสร็จครับพรุ่งนี้เตรียมย้าย วางท่ออะไรเรียบร้อยครับ ตีแนวเขตเรียบร้อย คันล้อม ถนนกว้างประมาณ 6 เมตรครับ สูงเฉลี่ยประมาณ 1.50 เมตร ตรงกลางจะเป็นเกาะครับ เกาะตรงนี้จะ ลูกค้าจะปลูกเป็นไม้สวนครับ เห็นว่าจะลงยางนา ตรงนี้ตรงที่เป็นเกาะเนี่ยตรงนี้เป็นเกาะ พื้นที่ตรงนี้ซ้ายขวา นี่ตรงนี้จะทำลูกค้าจะทำเป็นบ่อเลี้ยงกบฮะ จะมีล้อม แล้วก็เลี้ยงกบตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีบ่ออีกหนึ่งบ่อพื้นที่ประมาณ1งานครับลึกประมาณ3 เมตร เป็นบ่อทรงสี่เหลี่ยมรูปตัว L ฮะ ทำเป็น2ตะพักครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เข้าเหลี่ยมสันเข้ามุมเรียบร้อยครับเหลือต้นไม้1ต้น เพราะว่าลูกค้าชอบต้นไม้ครับตอนนี้ก็สั่งต้นไม้ลงเพื่อจะลงมาปลูกแล้ว ประมาณ 30,000 กว่า เห็นลูกค้าบอก วางท่อเรียบร้อยครับตรงฝั่งนี้ เก็บงานมาแล้วด้านหลัง อันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดเล็กน้อยฮะ แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ครับคลองไส้ไก่ขนาบข้างสอง คลอง แล้วก็ คันล้อมนี่รถสามารถวิ่งรอบที่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแปลงนา1แปลง แปลงนา1แปลงครับ อันนี้ก็จะเป็นสระรูปตัว L ทำสะดือน้ำไว้ให้2จุดครับ ตอนนี้ลูกค้ามีแผนที่จะเจาะน้ำแล้วก็เติมน้ำช่วงฤดูแล้งด้วยครับแล้วก็แมคโครเสร็จนี้ก็จะลงทำการเจาะเลยฮะ สวยงามครับ แปลงนาปรับเรียบร้อยครับ ของไส้ไก่อีกด้าน ของไส้ไก่นี้กว้างประมาณ3เมตรครับลึกประมาณ1.50 เมตรครับ ลึก1.50 เมตร ขันล้อมครับ ร้อย ดูความคมแล้วกันครับ บ่อรูปตัว L รูปตัวนี้ นี่ก็จะเป็นแปลงนาอีกหนึ่งแปลงฮะ เพราะว่าด้านข้างฝั่งนู้นลูกค้าบอกจะเลี้ยงกบตัวนี้น่าจะหาที่ เลี้ยงอะไรสักอย่างหรือจะทำเป็นแปลงนาก็ได้ครับตรงนี้ลูกค้า งานเนี้ยบงานละเอียดครับ สไตล์ ทีมงานดงทรัพย์เจริญฮะ สนใจว่าจ้างทีมงานครับ 0801768520 ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ ติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับเพียงแค่ท่านโทรมา รับรองงานดีงานเนี้ยบแน่นอนครับ control โดย ช่างมิตรครับมิเชลน้อยร้อยเอ็ดฮะหนุ่มหน้ามนคนร้อยเอ็ด นี่ครับ เหลือเก็บรายละเอียดเกาะตรงกลาง บ่อนี้ลึกมากครับ เก็บรายละเอียดครับ ถูกใจลูกค้าแล้วก็ดีใจครับผม ทำงานตามแบบตามที่ลูกค้าต้องการครับ ได้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ หลังจากกะบรรยากาศครึ้มๆมา2วันครับ แต่ไม่มีฝนครับที่เริงนกทายโสธร ตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวเลยครับ แต่ว่ามีลมมานิดหน่อย งานขุดเรียบร้อยหมดแล้วครับ เก็บรายละเอียดไปก็ ส่งงานครับพรุ่งนี้ ติดตามผลงานของเราได้เพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage ครับหจก.ดงทรัพย์เจริญขุดสระถมที่ขุดโคกหนองนาฮะ ถ้าน้ำเต็มนี่สวยเลยนะครับเนี่ย ลึกมากครับ เป็นสวนหลังบ้านเลยทีเดียว อ่ะ เริ่มร้อนแล้วฮะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับผม ช็อตสุดท้ายกับ โคเบโก้ มาร์เคนครับ ตัว full option เลยตัวนี้